การจัดการบริหารก่อนการทำดอกครับพี่น้องเกษตรกรเราจะให้นารายพริกแผ่นดินนะครับนะฉีดพ่นทางดินและใช้สูตร1สูตร2ฉีดพ่นทางใบครับจัดการไปก่อนพี่น้องเกษตรกรฉีดไปเรื่อยๆจนกว่าครับจนกว่าจะเข้าสู่ช่วงที่เราจะทำดอกครับช่วงนี้ท่านสามารถให้ปุ๋ยได้ไหมให้ได้ครับเอาปุ๋ยคลุกกับนารายพริกแผ่นดินและทำการหว่านได้เลยนะครับนะปุ๋ยก็เป็นสูตรตามที่ท่านใช้กันเป็นประจำแหละจะเสมอก็ได้เนาะนะฮะหลังจากนั้นพี่น้องเกษตรกร เราจะเข้าสู่ช่วงการทำดอกเนี่ยนะพี่น้องเกษตรกรนะ ก่อนจะเข้าสู่ช่วงของการทำดอกนะครับเราจะทำการนะครับงดน้ำนะฮะ งดน้ำหรือการทำให้นะครับหรือบางท่านอาจจะไม่ได้งดนะครับนะซึ่งจะทำให้นะครับเราจะทำให้ใบเนี่ยเขาเหลืองครึ่งเขียวครึ่ง นะครับ เหลืองครึ่งเขียวครึ่งคือยังไงพี่น้องเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรบอก มาข้างหนึ่งเหลืองข้างหนึ่งเขียวไม่ใช่นะครับก็คือนะครับใบก็จะแซมๆกันพี่น้องเกษตรกรนะ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงของเหลืองครึ่งเขียวครึ่งเนี่ยฮะเราก็ทำการนะครับนะดันนะครับ ทำการดันน้ำเข้าเนาะเพื่อทำการทำใบนะครับบังคับให้เขาเกิดอาการนะครับนะแตกออกมาเป็นใบอ่อนและนะครับแตกออกมาเป็นยอดนะครับออกมาเป็นดอกเนาะหลังจากออกดอกปุ๊บเราก็จะใช้เป็นสูตร2และสูตร3ฉีดพ่นครับพี่น้องเกษตรกรทางใบนะครับสูตร2 สูตร2 4 3ฉีดพ่นทางใบนะครับควบคุมปัญหาเรื่องของแมลงให้ดีนะพี่น้องเกษตรกรนะปัญหาเรื่องเพี้ยไฟลายแดงเนี่ยโอ้โหพี่น้องเกษตรกรเป็นปัญหาที่ชอบเลยนะฮะหนึ่งเพราะว่านะครับนะปัญหาเรื่องลายแดงนะครับหลังจากที่เข้ามาทำลายเนี่ยนะครับเพี้ยไฟลายแดงเนี่ย เขาทำให้ลูกเนี่ยฮะ บิดเบี้ยวนะครับซึ่งเขาจะทำลายตั้งแต่ เป็นลูกเล็กและอยู่ที่ดอกเลยนะฮะ ทำลายตั้งแต่ดอกนะเพราะฉะนั้นท่านต้องจัดการบริหารให้ดีนะฮะ ส่วนนะครับ การจัดการบริหารนะครับนะไม่ให้ลูกเขาเนี่ยนะครับในช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเกษตรกรในช่วงนี้ฝนตกครับสำหรับคนที่เลย60วันไปแล้วก็ไม่น่าเป็นห่วง นะครับแต่คนที่ยังไม่เลย60วันพี่น้องเกษตรกร เราเจอแน่นอนครับปัญหาเปลือกหนาครับในช่วงฤดูฝนแบบนี้เพราะไนโตรเจนในอากาศค่อนข้างสูงครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรครับให้ใช้สูตร2และสูตร3ฉีดพ่นนะครับนะฉีดพ่นเลยนะฮะฉีดพ่นเป็นประจำนะฮะเพื่อนะฮะไม่ให้เขาเกิดอาการเปลือกหนานะครับหรือพูดง่ายๆคือเขาจะไม่นำอาหารไปสร้างเมล็ดนั่นเองพี่น้องเกษตรกร นะฮะปัญหาของการนะครับนะเปลือกหนานั้นเกิดจากนะครับนะในช่วง60วันนี้นะครับเราได้ไนโตรเจนนะครับเขาเลยนำเอานะครับนะ ไนโตรเจนเนี่ยไปสร้างเมล็ดไปสร้างเปลือกนะครับแทนที่จะสร้างเนื้อเพราะฉะนั้นเราจะทำการบล็อกนะฮะโดยใช้สูตร2และสูตร3บล็อกแทนพี่น้องเกษตรกรใช้2สูตร3ฉีดพ่นนะครับนะเพื่อให้เขาขยายเนื้อสร้างเนื้อนะครับทำให้เนื้อของส้มโอเนี่ยเขาเต็มนะครับนะอันนี้นะครับนะเป็นของพี่คุณแม่ทองคำเนาะคุณแม่ทองคำอยู่ที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องเกษตรกรนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับนะ